ค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องเจ๊ญา พารวยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ทางช่องก็เอาเลขของปู่นาคเนาะค่ะเนาะ เลขปู่นาคเทพไชยาเข้าเต็มๆ ค่ะ ล่าง 17 ค่ะ เลขปู่นาคเฮาเนาะค่ะเนาะ งวดนี้เข้าเต็มๆ เลยค่ะ งวดหน้าเฮาก็ติดตามปู่นาคกันต่อไปเนาะค่ะเนาะ ว่าปู่นาคสิได้เลขมาตัวใด งวดนี้เป็นเลขธูปของปู่เนาะค่ะเนาะ ปู่จุดธูปได้ 717 ค่ะ แล้วปู่ก็เขียนให้ด้วยมือของปู่เองเนาะค่ะเนาะ 17 ตัวเดียวเลยค่ะ ล่าง 17 ตัวเดียว งวดหน้าเฮาก็สิมาตามต่อเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ เลขธูปของปู่นาค 717 ค่ะ เลขธูปปู่นาคเนาะค่ะเนาะ แล้วปู่นาคเพิ่นก็เขียนให้ตัวเดียวเลยค่ะ ตัวเดียว เด็ดเด็ดเลย เลขล่าง 17 ตรงๆ เลยค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางนำเสนอข้อมูล ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด โปรดติดตามเนาะค่ะเนาะ ช่องเจ๊ญา พารวยแหน่เด้อค่ะเด้อ เจ๊ญา พารวย บ่าวไล่พารวยเนาะค่ะเนาะ เฮาก็สิมีตัวเลขดีๆ ตัวเลขเด็ดๆ หลายสำนักหลายอาจารย์เนาะค่ะเนาะ มาให้พ่อแม่พี่น้องเป็นแนวทางกัน งวดที่ผ่านมาคือปู่นาคก็ได้ 45 เนาะค่ะเนาะ ล่าง 45 เต็มๆ ค่ะ งวดนี้ก็ได้ 17 เต็มๆ ค่ะ ดีใจนำปู่นาคเนาะค่ะเนาะ ปู่นาคก็คือสิได้เงินหลายอยู่ ถืกเลขหลายอยู่งวดนี้ เลขล่างของปู่นาคเนาะค่ะเนาะ งวดหน้าเฮาก็มาติดตามปู่นาคกันต่อ ถ้าเบิ่งคลิปที่แอดลงมื้อเช้านี้เด้อค่ะเด้อ สิเห็นเลขของปู่นาคค่ะ คลิปที่ลงมื้อเช้านี้เป็นเลขของปู่นาคเนาะค่ะเนาะ แอดก็ได้เขียนกำกับไว้ว่าเป็นเลขธูปของปู่นาคเนาะค่ะเนาะ งวดหน้าเฮาก็มาติดตามต่อไปว่าปู่นาคสิจุดธูปได้โตใดเนาะค่ะเนาะ หรือว่าสินั่งได้โตใดเนาะค่ะเนาะ เฮามาติดตามคลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้พอแค่นี้ สวัสดีค่ะ